สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องสาวยองนะคะ 2-3 วันมานี้แม่บ่นว่าอยากกินหมูปิ้งค่ะ ปอยก็เลยหมักหมูไว้ตอนหัวค่ำกะว่าหมักไว้1คืน หมูคงนุ่มอร่อยพอดีเลยค่ะ อัตราส่วนการทำหมูปิ้งปอยใส่ไว้ที่ description นะคะ สามารถกดดูได้ค่ะ หมักหมูปิ้งกันแล้วปอยก็จะมาเก็บดอกอัญชัน เพราะว่าจะทำข้าวเหนียวอัญชันด้วยค่ะ ดอกอัญชันให้สีสันของข้าวเหนียวที่สวย และยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆอีกด้วยนะคะ ปอยเลือกเก็บดอกสดไปประมาณ 50 ดอกค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีดอกสดก็สามารถที่จะใช้อัญชันแห้งได้เลยนะคะ ล้างดอกอัญชันให้สะอาดแล้วก็จะเอามาต้มในน้ำเดือดแบบนี้ค่ะ เราจะค่อยๆต้มไปเรื่อยๆ จนกว่ากลีบของดอกอัญชันจะเป็นสีซีดนะคะ การทำข้าวเหนียวดอกอัญชันปอยจะใช้การกะนะคะ จะไม่มีการชั่งตวงค่ะ กะว่าต้มดอกอัญชันให้ได้น้ำอัญชันที่เป็นสีน้ำเงินเข้มที่สุด แล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปเพื่อเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงค่ะ เพราะบอยมีความรู้สึกว่าสีม่วงน่ากินกว่าสีน้ำเงินค่ะ ในส่วนนี้ถ้าใครไม่มีน้ำส้มสายชูสามารถใส่เป็นน้ำมะนาวได้เลยนะคะ แต่ที่บ้านปอยมีน้ำส้มสายชูที่หมักจากกล้วยไว้เยอะมากเลยค่ะ ก็เลยใช้ตัวนี้แทน เพราะน้ำส้มสายชูหมักจะช่วยทำให้ข้าวไม่เมื่อยค่ะ คำว่าข้าวเมื่อยในภาษาเหนือก็คือการที่ข้าวร่วนไม่มียาง เวลาปั้นแล้วไม่เป็นก้อนติดกันค่ะ แต่ถ้าหากเราใส่น้ำส้มสายชูหมักลงไป รับรองว่ามันจะไม่เกิดอาการนี้ค่ะ เราจะรอจนกว่าน้ำอัญชันเย็นแล้วถึงจะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ แช่ไว้แบบนี้ประมาณ1คืนด้วยกันค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลามากพอ สามารถใส่ข้าวลงไปตอนที่น้ำร้อนๆได้เลยนะคะ เราก็จะแช่เพียงแค่4ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าวจะแฉะนะคะ แต่การแช่4ชั่วโมงจะได้ข้าวเหนียวดอกอัญชันที่สีไม่สดเท่ากับแช่1คืนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างเอาน้ำสีออกนะคะ ล้างประมาณ 4-5 น้ำจนน้ำเป็นสีใสนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่หวด นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 20-30 นาที ก็จะได้ข้าวเหนียวสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวตัวนี้เราสามารถเอาไปรับประทานกับหมูปิ้งส้มตำหรืออาหารต่างๆได้เลยนะคะ หรือใครจะเอาไปทำเป็นข้าวเหนียวมูนก็ได้ค่ะ รับรองว่าถ้าทำสูตรที่ปอยแนะนำข้าวเหนียวจะเป็นสีเข้มขึ้นเงาสวยแบบนี้เลยค่ะ ปอยจะแยกข้าวเหนียวไว้บางส่วนนะคะ เพื่อทำข้าวเหนียวมูนและอีกบางส่วนปอยจะใส่กระติบไว้สำหรับทานกับหมูปิ้งค่ะ มาทำกะทิเพื่อมูนข้าวเหนียวกันค่ะ ตั้งหัวกะทิใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป คนๆๆสักครู่แค่พอให้น้ำตาลและเกลือละลาย ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ แล้วยกลงเทใส่ข้าวเหนียวที่เราแยกไว้เมื่อกี้ค่ะ คนๆให้ทุกอย่างเข้ากันสักครู่ แล้วพักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ จนข้าวเหนียวระอุค่ะ แล้วเราก็จะมาทำสังขยากันนะคะ ปอยใช้ไข่ไก่ น้ำตาลปี๊บ เกลือ และหัวกะทินะคะ มาขยำขยำด้วยกัน ในระหว่างนี้ปอยก็จะเอาใบเตยลงไปขยำด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าสังขยาของเราจะได้หอมกลิ่นใบเตยด้วยค่ะ ค่อยๆใช้มือขยำขยำแบบนี้อย่างใจเย็นนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนำมากรองในกระชอนตาถี่ แล้วก็เอาไปนึ่งแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟอ่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการเนื้อสังขยาที่ละเอียดอยู่แล้ว วันนี้ปอยใช้ไฟกลางค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นึ่งสังขยาเสร็จแล้ว ปอยก็จะมาเสียบหมูแล้วก็ปิ้งกันค่ะ หมูที่ใช้ปอยจะใช้เนื้อหมูสไลด์ เนื้อล้วนและหมูสามชั้นผสมกันนะคะ เพื่อที่ว่าหมูปิ้งของเราจะได้มีความอ่อนนุ่มค่ะ เสียบเป็นไม้ๆไว้แบบนี้ แล้วก็เอามาปิ้ง หอมฉุยมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูปิ้งนมสด เดี๋ยววันนี้ปอยจะแบ่งข้าวเหนียวสังขยาและข้าวเหนียวหมูปิ้งไปฝากญาติๆด้วยนะคะ ปอยก็เลยมาเก็บใบตองเพื่อที่จะใช้ห่อของกินต่างๆค่ะ ใช้ช้อนตักสังขยามาโปะด้านบนแล้วเราก็จะห่อกันแบบนี้ค่ะ ปอยจะห่อแบบสมัยใหม่นิดนึงนะคะ เพราะปอยมีความรู้สึกว่าห่อแบบนี้มันน่ากินค่ะ เรียบร้อยแล้ว 1 ห่อ แล้วก็มาห่อข้าวเหนียวหมูปิ้งกันค่ะ เป็นการห่อง่ายๆที่ไม่ยุ่งยาก เวลาต้องห่อข้าวเหนียวหมูปิ้งปอยชอบใช้ใบตองห่อแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันน่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วปอยก็จะใช้เชือกกล้วยนะคะ มามัดไว้แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เชือกกล้วยแบบนี้ปอยทำเองจากเปลือกต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งอีกครั้งหนึ่งให้ดูน่ารักยิ่งขึ้นด้วยดอกอัญชันค่ะ เสร็จเรียบร้อย ข้าวเหนียวอัญชัน เดี๋ยวปอยจะเอาไปฝากญาติๆกันค่ะ ข้าวเหนียวอัญชันและสังขยาอัญชัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ